โอ้ย มอมได้อิหยังมาน้อยเนาะ โอ้โธ่ ค่อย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  มอดมอดไว้ก่อนมอดไว้ก่อนเบิ่ง มอดเครื่องไว้ก่อน โอ้ยอิหยังนี่ เขาเอิ้นอิหยังนี่
ไทเกอร์
ไทเกอร์ไทเกอร์
อืมเสือนาเสือนอนนา
เสือนอนนา มันไถบ่แล้วบ่เลยนอนนาบ่คือจั่งใด โอ้
ถอด ลื้อ
ถอดหยัง
ลื้อปั๊มออกให้เบิดเลยปั๊มปั้นนี่ มันเครื่องมันหนักเขาบ่ใส่
อี อีพ่อเอ้ย
ไถนาแล้วเราก็บ่ใส่ ไปขี่บิณฑบาต บาทตั้งสองข้าง
ขี่แบบนี้บ่ไปบิณฑบาต
เอาก็ขี่แบบนี้เนาะ
คันเก่าดิ
แล้วก็จอดไว้หันปิด
โอ้
เปลี่ยนใส่ล้อแม็ก
ล้อแม็กสิบแปดซิ่งเลยเนาะ
หน้าหลัง เออ ใช้ได้บ่วะ
<laughs> คนไทยเฮ็ดได้เบิดนั่นล่ะ
มันต้องเฮ็ดแป้นใส่เนาะ
อืม ให้ให้ถอดปั๊มหยังมันออกนี่
นี่นี่ปั๊มปั้นให้เราลีกนี่ออกสุดนี่
ตัวนี้ขายจักบาท
ก็ถือมากกับหมื่นแปดเลยเว้ย
บ่นี่แต่ปั๊มนี่ขายจักบาท
กระบอกมันนั่นนี่กระบอกมันก็ถอดออก
กระบอกก็ถอด
สุดนี่มันก็ถอดออกนี่สุดว้าวมันนี่
ไอ้
หนึ่งสอง
โอ
สามนี่น็อต้
ศูนย์คอนโทรล
แล้วเราก็ปั๊มปั้น แล้วก็บอก
เออคือบ่ใช้แล้วว่าซั่นเถาะสิเออเออ
เออพอใส่แล้วมัน มันหนักเวลานี่มันหนัก
อืมอืม
แล้วฮาแลนด์นี่มันเศร้าใส่ตัวนี้ก็รอออก นี่งานงาน รอออกรอออกรอออกนี่
รอเอาผานออก
เออผ่านจะไปขึ้นเพิ่น
ไผเอามาติดใส่มันเฮ็ดเป็นหยังเดะนี่
ลูกพี่ที่มาน้องหน้าที่มาติดใส่ไถหน้าแล้วก็เศร้าตัว ตัวนี้เฮ็ดบ่อยขี่ เฮ็ดรถลากจุ้ง
อืม เครื่องเป็นเครื่องว่าแต่เครื่องดีเซลแม่นตัวนี้
ลงบินซิม
อืม
เอา
อืม
มาแวะซื้อมาใหม่เลยนี่ซื้อมามือนี่นี่นี่เปิดซิ่งได้นี่
โอ้ใช้แบตใหญ่ปานนั้นตัวนี้ ส่ำรถเก๋งพู้นตั่วนี่
มันมีลูกน้อยเอาลูกใหญ่ทีเออ
โธ
อาศัยว่าขายซื้อมาแบบขายเผื่อนำซื้อมาพันแปด
่ โอ้ยของแปลกแถวบ้านเราแต่ทางอื่นเขาอาจสิบ่แปลกแล้วล่ะ
อืม
ว่าที่แรกเห็นขี่มาว่าแต่รถดำนาได้ไปดำนามาแต่ไสน้อยเนาะ
รถด้านหน้าแล้วถอดหามันออกแล้วเออเขาบ่มีกุญแจ้ถอดชุดมันนี่
บ่ โอ เอาสุดเอาสุดอั่นดำมันออก
เออ
บัดนี้มาใส่ผานพอได้ไถเล่นก่อน
อืม มีกุญแจถอดชุดปั๊ม
อืมๆๆๆแต่ว่า
ปั๊มมันเล็กนะมีคนซื้อก็สิขายนี่
อือๆๆๆ
ปั๊มเนี่ยเพื่อไปเฮ็ดแทนอัด
เออทั้งปั๊มทั้งวาล์วคอนโทรลนี่ล่ะว่าติ
เออต้องสุดนี่
แต่ว่าขอเวลาแหน่ได้เพราะว่างานในร้านมันหลาย
เออบ่เป็นหยังหรอก
อืมๆจักสองสามมื้อ
เออเขาก็มือถอดแล้ว
สองสามมื้อเพราะว่ามันต้องเออมันต้องเคลียร์
ว่ามือใดว่างก็ถอดเลยบ่ต้องรอหรอกมือใดว่างมากก็ถอด
บ่ถอดอีหลีมันก็บ่โดนดอกแต่ว่าหั้นขอเคลียร์งานเฮ็ดงานในร้านนำอยู่มันก็สิบ่ไวแรงปานใดจั่งซี้นะ
อืม เติมลมแล้วน้ำแน่หรอ
อืม
เอาว่าสิมาเบิ่งล้อใส่ล้อนี่ฮะเปลี่ยนแปลงฮะ
ไอ้
รถโหลดลงให้มันต่ำเฮาเจาะน็อตใส่นี่ใส่นี่ตัวนี้ตัดตัดตัด จะเพิ่มได้ล่ะเฮาบ่ทันมีเงินซื้อ
ได้อยู่ เออบ่แต่เราอ่านแบบกันไว้ก่อนซื่อๆเออ
เออเจาะให้น็อตนี่เนาะเจาะใส่น็อต
ใส่รถนอนเก๋งรถเก๋งสี่หูเนาะพอดีเข้าแป้นน่ะ
อืม
แม่นอยู่มันก็สิต่ำลง
เออตัวนั้นก็สิตัดออก
อืมๆๆ
ตัดออกเอาล้อรถ หน่อยมาใส่
เออ
เดี๋ยวพอท่านมีเงินได้จะเพิ่มตัดได้ล่ะเอาชุดลือลือจะปั๊มครับเอาจะสุดคอนโทรลนี่ออกก่อน
แม่น เอออัน <laughs> ถอดปั๊มแล้วมาตัดออกเบิดบ่ได้ขี่เด้บัดนี้ <laughs> ได้ได้ครับเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เดี๋ยวสิเฮ็ดให้ฮะ
เออเออ ว่าจะไปเฮ็ดใส่คาดบัดนี้ จะไปใส่คาดใส่ผานกิ่ง
โอ้
ใส่ผานกิ่งแต่ว่าสิซื้อ control มาใส่ใหม่
อืม
ซื้อ control ของพวกโคกลิฟมาใส่
โอ้ วาล์ว control
ซื้อ control ซื้อปั๊มปั่นโคกลิฟมาใส่
อืมๆโอ้กระบอกมันบักใหญ่เลย ได้เลยแต่อันนี้ตัดออกแม่นบ่อันนี้อันนี้คือตัดออกเพราะจะไปส่งเพิ่นว่าติ
ตัวนี้ก็ ก็จะเลาะเลาะเลาะนี่ออก
เออ
เลาะตรงนี้ออก
อืมๆ
เลาะตัวนี้ออก
โอเค
สิไปส่งคนที่แล้วล่ะไปแล้วแล้วก็ไปส่งคนตัว
ของไผของพ่อเป๊กบ่
อืมเขาจะว่าน
โอ้ยายว่า
แต่ผมสิมาให้
<laughs> เดี๋ยวทหารสมสิมาให้ให้ว่าติ
อืม ยืมเอาไปเลยเนาะจะไว้
ยืมส่ำขอได้ว่า
อืม
สตาร์ทมือเลยแม่นบ่นี่
ตานมือแล้ว
แซะตึ้มเลยเนาะ
เออ
โอ้โธ่ สุดยอดอ่าๆส่ำนี้ล่ะเสิร์ฟให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะ
เออมันก็เพิ่มเลยเออ
พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวสิให้หลานขี่ลงเล่นในทุ่งนาทุ่งหยังให้พู้นดอกเพราะว่านาบ่
เออเอาไปยำหน้า ไปเอาลอตเตอรี่มาละ
เออ
ลอตเตอรี่หน่อยลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
เออเอาเฮ็ด
มันมีเฝ้าปันคือรถไถได้นี่ เฝ้าปันลอตเตอรี่น่ะ
อืมๆ
แต่ถอดออกก็ซื้อหมู มันยาวบ่ฮอด
เออมันก็เอาไว้ถ้าปั่นตัวดำนาเนาะ
เออ
เออ เท่ขนาดเลย
ไปไปไปส่งเฮาบ่นี่ตัวบ่ฮะ
มีผมผู้เดียวเท่านั้นล่ะอยู่นี่สิไปส่งได้
เออ
อ่ะส่ำนี้ก่อนพี่น้อง